ครับสวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการจัดรูปแบบ นะครับการแสดงผลตัวเลข เช่นบอกว่าถ้าเราต้องการแสดงเลขทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ทำยังไงนะครับคืออาจจะมีตำแหน่งเยอะแยะเลยนะแต่ต้องการแสดงผลแค่สองตำแหน่งเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้าต้องการแสดงให้มีเครื่องหมายคอมมานะครับขั้นหลักพันนะครับจะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ใช้ตัวนี้ช่วยครับใช้เรื่องของ string นะครับ uh, formatting operator นะครับ ก็ string ก็คือเป็นข้อความนะครับเป็น ข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายนะครับ double quote นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องหมาย single quote ก็ได้นะครับเช่น คำนี้ครับ credits นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คำว่า formatting นะครับเป็นการจัดรูปแบบนะครับ เช่นบอกว่าให้มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วน operator ก็เป็นพวกเครื่องหมายนะครับต่างๆนะครับ เช่นเครื่องหมายบวกลบคูณหารนะครับ ในที่นี้ใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับในการจัดรูปแบบ นะครับ ก็อันนี้มีอีกชื่อหนึ่งนะครับเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ครับมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือ interpolation นะครับ string interpolation operator นะครับ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับก็ดูตัวอย่างเลยนะครับตัวอย่างแรกนะครับ ต้องการ แสดง ทศนิยมนะครับสองตำแหน่งนะทำยังไงนะครับก็ใช้ เปอร์เซ็นต์นะฮะจุดสอง f นะครับ f ก็คือเป็นพวกเลขทศนิยมนะ float นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่จุดห้าหกเจ็ด นะครับแปดแล้วกันนะครับ enter นะครับ สังเกตว่าก็ มีการนะครับ ปัดขึ้นถูกไหมครับห้าหกเจ็ดนะครับก็เหลือแค่อะไรฮะห้าเจ็ดเฉยๆ นะครับ ต่อไปนะครับถ้าต้องการให้มี คอมมาด้วยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ครับ อ๋อใช้ไม่ได้ครับอันนี้ใช้คอมมาไม่ได้ต้องใช้อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการแสดงผลเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับก็ใช้เปอร์เซ็นต์ d นะครับ ก็ออกมาเป็น ไม่มีเศษทศนิยมให้นะครับ หรือว่านะครับถ้าต้องการแสดงผลเป็นเลขฐานสิบหกนะครับ เช่นเลขสิบนะครับ อยากจะรู้ว่าฐานสิบหกคืออะไรนะครับ ก็ใช้เปอร์เซ็นต์ x นะครับ ออกเป็นตัว A นะครับ ถ้าต้องการให้ออกเป็นตัว A ใหญ่ก็ใช้ x ใหญ่นะครับ ออกเป็นตัว A ใหญ่ให้นะครับ ถ้าอยากให้มีศูนย์นำนะครับ มีศูนย์นำหน้านะครับ ก็ใช้เป็น ศูนย์ สี่ นะครับ อันนี้คือแสดงผลเป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ หรือว่า hexadecimal นะครับ hexadecimal นะครับ แสดงเลข สี่ หลักนะครับ สี่ นี่คือมีทั้งหมด สี่ หลักนะครับ สี่ digit นะครับ แล้วก็ให้มีเลขศูนย์นำหน้านะครับ อันนี้ก็คือให้มีมีศูนย์นำหน้าแล้วกันนะครับ ครับก็ดูผลการทำงานนะครับ enter นะครับเอาเป็นเลขนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ใส่ศูนย์นำหน้านะครับ มันก็จะพิมพ์เลขออกมาสี่หลักเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่มีศูนย์นำนะครับ ก็คือใช้พื้นที่เนี่ยสี่ช่องนะครับสี่ สี่ตัวอักษรในการแสดงผลนะครับ แต่ว่าจะไม่มีศูนย์นำหน้านะครับ ก็ใช้แค่เปอร์เซ็นต์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เราพอเห็นภาพคร่าวๆนะครับ คือมันจะมีเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายตรงนี้ครับเป็น operator นะครับ ที่ใช้จัด format นะครับ ตรงนี้นะครับสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็น operator นะครับ แล้วก็ส่วนถัดไปนะจากตัวเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีชมพูนี่นะครับ ตรงนี้อันนี้ก็เป็นพวกนิพจน์นะครับ เป็น expression ที่ให้ผลออกเป็นตัวเลขนะครับ expression ต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนแรกสุดนะครับ คือเป็น string นะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับอ๋อเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น string นะที่ระบุ format ไว้นะว่าต้องการให้แสดงผลในรูปแบบอะไรนะครับ ใน string นี้นะครับ ถ้าเกิดมีมีคำว่า f นะครับ ก็คือเป็นทศนิยมนะเป็น float นะครับ ถ้าเกิดมีตัว d dog นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฐานสิบนะ decimal นะครับ ถ้าเกิดมีตัว x นะฮะ x หรือว่า x ใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฐานสิบหกนะครับ เป็น hexadecimal นะครับ ซึ่งนะครับอธิบายต่อนิดนึงครับว่า string ตัวนี้นะครับ เราสามารถใส่ข้อความอื่นเข้าไปได้ด้วยนะครับ เช่นบอกว่าเราเขียนอย่างนี้ครับ the นะครับ the total price นะครับ the total is แล้วกันนะครับ is แล้วก็ที่ไม่พอนะครับ the total is นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เปอร์เซ็นต์จุดสอง f นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะนำเลขนะครับในส่วนสีชมพูตรงนี้นะครับ เอามาจัด format นะครับ แล้วก็ไปแทนที่ลงบริเวณนี้นะครับ มันก็ผลที่ออกมานะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับบริเวณนี้ใหม่นะครับ เปลี่ยนโซนตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็นเลขนี้ครับ กลายเป็นเลขกลายเป็นเลขอะไรฮะหนึ่งสองสามสี่จุดห้าเจ็ดนะครับ อันนี้จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวที่ไม่พอนะครับ เอาใหม่นะครับหนึ่งสองสามสี่จุดห้าเจ็ดนะครับ เพราะเวลาผลการทำงานก็คือบอกว่าขึ้นว่าอะไรฮะ the total is แล้วก็ตามด้วยตัวเลขตัวนี้นะครับ คือสามารถที่ใส่ข้อความอื่นเข้าไปได้ด้วยใน string ตัวนี้ ไม่ใช่แค่เปอร์เซ็นต์เฉยๆนะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับ ผมเขียนไปนะฮะ the total is นะครับ เปอร์เซ็นต์จุดสอง f นะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่จุดห้าหกเจ็ดแปดนะครับ อันนี้ผลการทำงานครับแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราอาจจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวแปรก็ได้นะครับ เป็นเป็นตัวแปรชื่อ t นะฮะ t มีค่าเท่านี้นะครับ จุดห้าหกเจ็ดแปดนะครับ แล้วเราก็เขียนใหม่ครับ บอกว่า the total is นะครับ แล้วก็ตัวแปร t ค่าเท่ากันนะครับ ก็เอาค่าของตัว t เนี่ยนะครับ ไปแทนค่าในตรงนี้นะครับ นั่นก็เอาค่าที่ได้จาก t ตัวนี้ไปใส่ในบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เอาค่าตรงนี้นะครับ ค่าตรงนี้ไปแทนตรงนี้นะครับ